สวัสดีค่ะ วันนี้ พาไอ้เสี่ยงมีน้ำยาขนมเส้น น้ำยาปลาแซ่บๆหอมๆ
เอา
น้ำยาปลาพี่น้อง น้ำยาปลาใส่ตีนไก่เน้นๆ
นี
เน้น่ๆตีน
ได้เสี่ยงสิจัดถาดหนึ่งเลยพี่น้อง เน้นเน้นตีน โอ้ยตีนสองกิโลพี่น้อง ให้กินกันเบิดบ้านนี่พี่น้อง เอาบุญมื้อนี้เอาบุญ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วกับช่องอ้ายเซียงพาแดกพี่น้อง มื้อนี้มากับเมนู น้ำยาขนมจีน ตีนไก่พี่น้อง กินกับต้นอ่อนทานตะวันพี่น้อง ผู้ใดที่บ่เคยกินก็สิว่ามันขิวเด้อพี่น้อง ก่อนที่สิเข้าไปรับชมพี่น้อง อ้ายเซียงฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังแรงใจให้อ้ายเซียงเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องบ่เว้าหลายดอกมื้อนี้มามามา ผักก็มีทางใต้พี่น้อง เปียตีนไก่เปีย ผักก็มีเปีย โอ้ยบักถั่วกับ ผักกะหล่ำ กะหล่ำซอยกะหล่ำหัวหนึ่งบักใหญ่พี่น้อง หัวละซาวบาทหนึ่งแหม มาพี่น้องมา แซ่บๆนำอ้ายเซียงมา เสียงรถเสียงลารบกวนก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ อ้อกินยากนะพี่น้องเส้น บ่ได้ตัด <laughs> พี่สาวจัดให้ได้ไหมพี่น้อง แซ่บๆกัน เริ่มตักเส้นกันยังว่า กินยาก นัว อืม โอ้ แซ่บพี่น้องแซ่บ อืม ถือว่ามื้อนี้เมนูก็เด็ดอยู่ ยำพี่น้องพี่สาวจัดให้ ตีนเน้นๆเลยเนาะ ครับก่อนสิลาพี่น้องไปก็ ขอบคุณพี่น้อง ทุกๆไลค์ทุกแชร์ทุกๆคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะที่เป็นกำลังแรงใจให้เซียง ฝากกดติดตามช่องอ้ายเซียงพาแดกนะพี่น้องมื้อนี้ ลาพี่น้องไปก่อนกราบสวัสดีครับ